Water Brick เนี่ยนะฮะก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญของประเทศนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา สนใจที่จะนำเรื่องนี้มาสื่อสารในงานอาสาปีที่จะถึงนี้ครับในเรื่องของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องมองในภาพรวมมหภาคเริ่มตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประเทศจากนโยบายอันนี้ก็จะมาถึงการวางผังเมืองในส่วนของสถาปัตยกรรมนี่นะฮะเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะออกแบบให้สอดรับกับสภาพในทุกสภาพยกตัวอย่างเช่นบางชุมชนที่จะต้องอยู่กับน้ำหรือมีจุดซุ่มสุ่มเสี่ยงกับน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกแบบสถาปัตยกรรมให้ตอบสนองต่อความต้องการนั้นได้ครับไฮไลท์ของงานนี้ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันเริ่มตั้งแต่การอยู่กับน้ำในอดีตมีการนำเอาโครงการต่างๆซึ่งเกิดกับต่างประเทศในกรณีที่ต่างประเทศน้ำท่วมเนี่ยเขาทำกันอย่างไรส่วนที่เป็นวิสัยทัศน์ของสถาปนิกหกบริษัทนะครับที่จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการอยู่กับน้ำในเจ็ดจังหวัดนะฮะเราก็จะมีแบบบ้านสามารถมารับได้นะครับปีนี้ก็จะเป็นแบบบ้านที่เราเรียกว่าบ้านไม่หนีน้ำนะฮะก็จะทำการออกแบบแล้วก็มีโมเดลให้ดูนะฮะเพื่อให้ทุกท่านได้เลือกว่าแบบไหนที่ท่านชอบก็สามารถรับได้ที่งานสถาปนิกห้าสิบห้านะครับที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี